สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Healthy Bear คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปออกกำลังกายแบบ Low Impact ใช้เวลาแค่ 10 นาที ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ท่าที่ 1 เริ่มท่านี้ถือเป็นการ warm up ร่างกายนะครับ ก็คือจะเป็นการเล่นเบาๆ เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่น พร้อมสำหรับการออกกำลังกาย จังหวะดึงขาแล้วก็แขนขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้หายใจออก แล้วก็จังหวะปล่อยขาลงมาให้หายใจเข้าทำสลับกันไปเรื่อยๆ 45 วินาทีครับ พัก 15 วินาทีนะครับ ตอนพักให้เราเตะขาไปด้านหลังแบบนี้ ท่าต่อไปจะเป็น double lunge ก็คือการทำ lunge สลับซ้ายและขวา ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ท่านี้ตอนลงนะไม่หายใจเข้าแล้วก็ตอนดันตัวขึ้นให้หายใจออก พยายามรักษา balance ให้ดีๆ ใช้แรงจากต้นขานะครับ ทำไปเรื่อยๆ 45 วินาทีครับ พัก 15 วินาที จังหวะพักก็ให้เตะขาไปด้านหลังเหมือนเดิมครับ ท่าต่อไปจะเป็น wide squat นะครับ ก็คือกางขาออกกว้างๆ แล้วก็ทำ squat ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ท่านี้จังหวะลงให้หายใจเข้า แล้วก็ตอนดันขึ้นให้หายใจออก เราจะกางขามากกว่าปกติ แล้วก็มีการเปิดปลายเท้า เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถ squat ลงไปได้ลึกมากเป็นพิเศษนะครับ มันจะทำให้เราโฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็กล้ามเนื้อก้นเราได้ด้วยนะครับ พัก 15 วินาทีครับ เหมือนเดิมครับจังหวะพักก็ให้เตะขาไปด้านหลังแบบนี้เรื่อยๆ ท่าต่อไปจะเป็นการทำ High Knee and Touch นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ท่านี้เนี่ยจังหวะที่งอขาแล้วก็เตะขาเนี่ยให้หายใจออกนะครับ แล้วก็ตอนปล่อยลงมาให้หายใจเข้าทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ 45 วินาทีนะครับ จะเป็นการโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องซะเป็นส่วนใหญ่ พัก 15 วินาทีนะครับ เตะขาไปด้านหลังแบบนี้เรื่อยๆ ท่าต่อไปจะเป็น reverse lunge แล้วก็มีการทำ high knee ต่อเป็นคอมโบนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ท่านี้เนี่ยจังหวะที่เราลากขาไปด้านหลังให้หายใจเข้า แล้วก็ตอนกลับมาแทงเข่าขึ้นให้หายใจออกนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ 45 วินาที จะสามารถโฟกัสได้ทั้งกล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องครับ พัก 15 วินาทีนะครับ จังหวะพักก็ให้เตะขาไปด้านหลังแบบนี้เรื่อยๆ ท่าต่อไปเป็นท่าที่ 6 นะครับ เราจะกลับมาเล่นเบาลงอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะหนักอีก 4 ท่า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ท่านี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเบาๆเพื่อ recovery แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่ออีก 4 ท่านะครับ จังหวะหายใจให้จับจังหวะง่ายๆนะครับ ก็คือจังหวะที่เท้าเราชิดกันเนี่ยให้หายใจออก แล้วก็จังหวะที่กางขาออกให้หายใจเข้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ 45 วินาทีครับ พัก 15 วินาทีระหว่างพักเนี่ยก็เตะขาไปด้านหลังเรื่อยๆแบบนี้นะครับท่าต่อไปจะเป็น standing side crunch ดึงขาขึ้นมาด้านข้างแบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ท่านี้จังหวะดึงขาขึ้นให้หายใจออกจังหวะปล่อยลงให้หายใจเข้านะครับพยายามโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องตรงข้างๆท้องเรานะครับ พัก 15 วินาทีเตะขาไปด้านหลังเรื่อยๆครับท่าต่อไปจะเป็นการทำ lunge and twist นะครับก็คือทำ lunge ลงไปด้านหน้าแล้วก็ twist 1 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับท่านี้จังหวะลงและแกว่งแขนให้หายใจเข้านะครับจังหวะดันตัวขึ้นให้หายใจออกทำไปเรื่อยๆ 45 วินาทีครับ พัก 15 วินาทีเตะขาไปด้านหลังเรื่อยๆนะครับ2ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าที่เราเร่งให้หมดแรงแล้วนะครับท่าต่อไป wood chop ครับก็คือสับมือลงมาแบบนี้ wood chop นะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับท่านี้เนี่ยเราจะเน้นทำแบบเร็วๆรัวๆนะครับถ้าใครที่มีแรงเหลือนะครับเร่งได้เลยครับ เปลี่ยนข้างครับ พัก 15 วินาที ท่าต่อไปจะเป็น standing sprint นะครับ ก็คือเป็นการทำเลียนแบบท่าวิ่ง จะเป็นการเร่งให้หมดในท่าสุดท้ายเลย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ใครที่ทำมาถึงตรงนี้แล้วยังมีแรงเหลือนะครับ ใส่ไปให้เต็มครับ ใส่ไปให้หมดเลยในท่าสุดท้ายนี้ แล้วก็อย่าลืมควบคุมจังหวะหายใจด้วยนะครับ เปลี่ยนข้างครับ ครึ่งทางสุดท้ายแล้วใส่ให้หมดเลยนะครับ พักคูลดาวน์ 15 วินาทีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Low Impact 10 นาทีที่เพิ่งผ่านไปใครที่เล่นแล้วลองแล้วรู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วยังไหวนะครับสามารถวนเล่นซ้ำได้เลยกี่เซตก็ได้แล้วแต่ความฟิตของเรานะครับแต่ใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วพอแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะครับหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ